เธอเธอคิดถึงลูกชาวบ้านแรงเลยใช่ไหมอืมเธอคิดถึงลูกชาวบ้านของฉันแรงเลยใช่ไหมฉันก็คิดถึงลูกชาวบ้านแรงเหมือนกัน สองวันแล้วฉันไม่ได้ลงคลิปลูกชาวบ้านเธอ ฉันคิดถึงลูกชาวบ้านที่สุดเลยคิดถึงขี้ควันนี้จังเหม็นตูมนี้เธอ ทำไมอ่ะปากเหม็นตั้งแต่ตอนมายันปัจจุบันยังไม่หายเหม็นเทเธออืมอืมลูกชาวบ้านของคุณไหม อืม ชื่นใจเธอชื่นใจโอ้ลูกใจตัวหน่อยๆของคุณแม่ ลูกใจตัวเต่าอิดของคุณแม่ตุ๊กตาตัวน้อย อืมตุ๊กตาตัวเต่าอิดตัวเล็กอิดเดียวของคุณแม่อืม ชื่นใจของคุณแม่ ไอ้เธอไม่ได้ฮืดลูกจากบ้านอยู่ไม่ได้ฉันเครียดวันวัน ขายของไม่ได้ไม่เปลือยได้ฮืดลูกจากบ้านชีวิตก็จะดี <laughs> วิถีคนจะรวย <laughs> นั่งหืดลูกชาวบ้านเฉยๆก็รวย <laughs> ใช่ไหมโต ชื่นใจลูกชาวบ้านของคุณแม่เธอ เธอแหละลูกชาวบ้านฉันนี่นี่นี่ไก่มันเป็นเปลนนี่เธอเธอคิดถึงลูกชาวบ้านไหมอ่ะฉันอัพคลิปหลูท่อกับพี่ดอลล่าสองวันแล้วฉันไม่ได้ลงลูกชาวบ้านให้บูเธอดู เธอคิดถึงลูกชาวบ้านใช่ไหมเธอคิดถึงลูกชาวบ้านใช่ไหม อืมชื่นใจของคุณแม่เธอเลยน่ารักนะเห็นดูแต่ลูกชาวบ้านฉัน กลางวันเขาถามว่าเวลาใต้วิดีโอกับโบเนียนอ่าลูกชาวบ้านไปไหนใช่ไหมอยู่ค่ะลูกชาวบ้านไม่เคยไปไหนเลยค่ะขี้คลานกินนอนแหน่งกลิ้ง ไม่ทำอะไรเลยนอน อ่าวันหนึ่งก็จะยกขึ้นมาวิ่งตุ๊ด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 ตักร่องรอบร่องรอบก็คือวิ่งไปขี้แล้วก็ลบมา <laughs> แค่นั้นจริงๆค่ะชีวิตแค่นั้นจริงๆไม่ทำอะไรเลยเลยเรียกความแผ่นเพร่นนะนี่ อืมไอ้คิดตึงไอ้คิดตึง ลูกชาวบ้านอยากไปอยู่อื่นไหมอยากไปอยู่ถังขยะใบเดิมไหม เอาไหมกลับไปลองเล่นเล่นเดินเล่นเล่นที่ถังขยะใบเดิมดูไหม ลองดูไหม ถ้าไม่อยากลองก็นิ่งนิ่งกริบ นิ่งกริบนะลูกชาวบ้านของฉัน ตื่นเลยน่ารักกว่านี้ โอ้จุดเลิกของคุณแม่ทำหน้าทำตาให้ดีลูกสร้างภาพก็ไว้สร้างภาพก็ไว้ ต่อหน้าคนนิ่งเขาไว้ <laughs> เดี๋ยวน่ารักตาตื่นนี่อืม ตื่นไอ้หอยนี่ไส้อันนี้ของไอ้คุณปุ๊กอันไม่รู้ไปไหนแล้วนะของลูกชาวบ้านยังอยู่เลยอ่ะ ซื้อให้ตอนที่รับกับอีคุณปุ๊กกันพาคุณปุ๊กไปหาหมอตั้งแต่ว่าซื้อให้ปีปุ๋ยตั้งแต่ซื้อให้มันกัน บ้านสูบลงไหมลูก ลูกชาวบ้านตื่นสูบลงไหมอ่ะฉันยกลูกชาวบ้านไม่ขายไก่รอดแล้วตื่น ตื่นเลยนะเห็นดูตอนนี้ ยิ้มหน่อยลูกชาวบ้านยิ้มหน่อยอืม ไปแล้วทุกคน ชื่นใจมิ้นมันก่อนขี้